สวัสดีครับพวกเราอาร์ศูนย์หก N ศูนย์สาม
สวัสดีค่ะพวกเราอาร์ศูนย์หก
ครับ
N สองศูนย์ ค่ะ
N สามเก้า ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่ากรรไกร
High
ฉับฉับ
โดยส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราจะตัดตกแต่งกิ่งไม้นะครับ เราจะตัดกับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ซึ่งกิ่งเตี้ยๆนะครับ เราสามารถตัดได้ปกติ แต่กิ่งที่อยู่สูงๆนะครับ เราจะปีนต้นไม้ขึ้นไปนะครับ เพื่อตัดกิ่งทำให้เสี่ยงต่อการตกต้นไม้ได้ครับ เราจึงคิดสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาครับ
นี่ก็คือลักษณะสิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ ก็คือกรรไกร high ฉับๆค่ะ
วิธีการใช้ก็ง่าย ๆนะครับ โดยเรานำคมกรรไกรนะครับ สอดเข้าไปกิ่งที่เราต้องการตัดนะครับ หลังจากนั้นก็กระตุกเชือกแรงๆนะครับทำให้กิ่งที่เราไม่ต้องการตัดนะครับทำให้เราตัดกิ่งที่ไม่ต้องการตัดได้ครับ
แค่เรามีสิ่งประดิษฐ์นี้เราก็สามารถลดปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ